สวยงามไหม
Vodka.
เออ ใจเย็นๆ เราน่ะสิเอาให้ดอก ถ่ายก่อน Vill du ha någonting på hjälpa här? โอ้โห ปิดอันนี้ก่อน เครื่องนี่ก็แฮงแฮง Ta lite först, sen kan ta mer, pappa.
Ja.
Det är bättre. อันนี้บีบเอง ใส่ให้เพื่อความสวยงาม อู้ ชีส Ha med.
Ja, det räcker. Jag har så mycket av den där också.
ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง โอ้ fin. Jag har inte ost, men det är fin.
Kan ta ost om du vill.
Vill du ha? Fylla. Har du fixat saft? Till tomat?
Nej, jag bara på en del. Och salt på några.
Nej, alla. Jag tar alla.
Ja, men du.
Och den också. Om du vill ha mer här. มันแย่งกินดอกชีสน่ะ อู้ fin. Luktar gott. Men jävla hett. Luktar försiktigt. งามอยู่แต่มันฮ้อนเด้อ Kanske du behöver salt mer. Jag försiktigt för salt i.
Mm. Ja, i så fall.
แซ่บพี่น้อง มัน jag tror det räcker för salt.
Mm.
ยังไงเฮ็ดมันสิน้อยสิล้างเกลือ แต่พ่อใหญ่เราสิกินเค็มมื้อนี้ เห็นเสื้อในเมียมื้อนี้ 10 ตัว ป๊าด มันสิเปิดร้านบ่ <laughs> เปิดตลาดนัดบ่ ครับ Men måste försiktigt.
Ja.
บีบบักนาวใส่มันสิแซ่บพี่น้อง ปลา Skål.
Oj.
ซื้อวิตามินมาให้กินบำรุงผิวหนัง นั่นก็บ่กินให้ หมอบอกว่าเราผลิตผิวหนังมันบ่ผลิตน้ำมันได้ หนังหัวก็ลอกเพราะหนังหัว ไปสิทาชนะอันน้ำมันยายไหมให้ซุมื้อว่ามันลูกน้อยเนาะ เฮ็ด min tunga อยู่แซ่บอยู่ กินบ่หมดดอก เฮ็ดกับข้าวส่ำนี้ก็เหลือใส่อาหารกล่องทุกรอบ ทุกอาทิตย์ จะได้อาหารกล่องอีกกล่องสำหรับเพิ่นกินมื้อต่อไป แต่ว่าบ่แม่นวันเสาร์ ก็สิเป็นวันจันทร์วันอังคารจั่งซี้นะ แช่ในช่องฟรีซไว้ให้ นี่ หอมมากดอก
Mhm.
ก็เริ่ม เดี๋ยวบ้าน
Ja. Ja.
ควันไวๆ เลย เนี่ย
Nej, ja, jag kan ta lite. Ja, bra.
อยู่สองเฒ่า เทื่อมึงเทื่อกูไปโรงพยาบาลก็ได้ ไล่หมอนเดี๋ยวสิอดีตอีดอก
Dyrt.
บักนาวแพงเลยเงินละ5 โคน En på fem.
Ja. Jo, det är dyrt som fan. Nästan allting har ju gått upp där. Det var väl en del saker som har gått ner, men
Det är så.
det var någonting som skulle gå upp alldeles in i helvete mycket. Det var ju kaffe.
Kaffe i 27 förut det 15 i gång 25 kom upp 5 kom upp 14.
Mm. Mm.
กาแฟอยู่โรงพยาบาลปกติแก้วละ15ขึ้นเป็นแก้วละ29เอาเครื่องหนึ่งนะ
Och
เท่าโตไปแล้วเนาะขาดอีกคนหนึ่ง
värre skulle det bli, sa de.
Kaffe dyrt över kaka över vad heter det macka macka billigt.
Mm.
ขนมปังใส่ชีสใส่นั่นนั่นถือกว่ากาแฟ วันพุธวันที่11อาทิตย์หน้าวันพุธแม่น้อย ไอ้น้อง ไอ้ปูพากันไปวัดเด้อค่ะเด้อไปเฮ็ดบุญวันเกิดล่วงหน้าแม่น้อย ปกติกงกด
Mm.
ว่าเฮ็ดแต่นำ samma sak va? ปกติ
Potatis.
King Edward
Ja, King Edward. Det här.
บอกพ่อใหญ่แล้ว
Jag brukar ta den.
ว่าเคยไปเฮ็ดบุญวันเกิดนัดพระไว้แล้วซื้อข้าวเหนียวมาพร้อมไอ้อ้อยมันขายสอบละ500กว่า20 โล Jag ska köpa klipplit komma bak hemma också när jag åker till Hemborg. Hon thai person, hon säljer det billigt.
Ja.
Jag ska köpa stora påsen.
I Borlänge.
อืม
Mm.
น้องคนไทยเขาขายถูก20กิโล500กว่าถ้าทีเอารถไปนะมันไหนเป็นคนจ่ายค่าน้ำมันรถซื้อมาพร้อม ไปแต่เช้า ออกโมงหนึ่งจะสิทันถวายอาหารพระ ก้น สิเอาอันปลาดุกร้า ดุกหล้าของอันทะเลน้อย มาหั่นท่อน แล้วก็สิทอด แล้วก็สินึ่งข้าวเหนียว จะมีแจ่วบอง แต่สิตำแจ่วพริกสด ใส่ปลาร้า แต่ว่าใส่น้ำบักขามเปียกไปนำอยู่ เดี๋ยววันอังคารแม่น้อยไปโรงเรียนแล้วแม่น้อยสิแวะซื้อของ ขอบคุณน้องลินนะคะ ที่อยู่ทางตอนใต้ ทำบุญมากับแม่น้อย 200 แล้วก็แม่ปู่นำ 200 เดี๋ยวก็จะเอาเงินส่วนนั่นแหละ ไปถวาย ไปซื้อกับข้าวไปถวาย ว่ากัน เบิ่งว่าน้ำพริกสิมาทันบ่ เพราะว่าพระอาจารย์ว่าน้ำพริกนะหาเจ้าแซ่บยาก น้ำพริกที่เฮ็ดพริกแกง แม่น้อยสั่งอีกเจ้าหนึ่งมาให้ มันสิทันบ่นะ มื้อนี้ลงไปเบิ่งไปรษณีย์แล้วบ่มี ถ้าเบิ่งวันจันทร์น่าสิมาฮอด ภาวนาให้มาฮอด กด
Ja. Gott.
แห่ทำทะเล่น
Jaha, det var de.
ก็เริ่มวะ
Jag funderar vad det var för något.
Nej, jag har så det kan inte också.
Ja, du sa det då förut.
เมียถามมาเห็นเห็ดบ่ ข้อยกินอยู่แต่ข้อยสงสัยว่าอีหยัง ก็เลยว่าเมียว่าเห็ดเหลืองนั่นเด้ ไปจำบ่ได้ ตีแต่ลูกกิน
Ja. Åh.
มันฮ้อนแล้วมันกินยาก แม่น้อยกันเหงือก กับข้าวไอ้วัดแม่น้อยมีอันแหนมซี่โครงหมูเนาะ พอดี ส่วนสิฮอดวันจันทร์ ส่วนสิฮอดวันอังคารก็สิส้มพอดี ก็สิอบไป แล้วก็แหนมซี่โครงหมู ไม่ แหนมกระดูกหมูอ่อน ดุกล้าทอด แล้วก็อันเอ็นเนื้อนะคะ เอ็นติดเนื้อทอด เพราะว่าอันนั้นที่เฮาเฮ็ดไว้ เฮาสิออกจากช่องฟรีซวันอังคาร เฮาก็สิทอด ทอด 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 ยามแลงไว้ ใส่กล่อง กล่อง กล่อง ข้าวเหนียวเฮาก็สิมาไว้ พอเฮาไปฮอดวัด เฮาก็เอาไปอุ่น ถวาย ถวายแบบ ข้าวเหนียวเฮาก็นึ่งไปแต่นี้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดยามเช้าบ่ทัน ยามเช้าตื่นมาก็นึ่งข้าวเหนียวไว้ อาบน้ำแต่งตัวรอน้องเลย เดี๋ยวเขาเอารถมารับ 20 fredag. Kanske.
Va?
20 december, kanske fredag. Vi ska dricka, äta. Jag, Bo, Joy, ขนุน ลำ pappa และ och hon syster ว่า
Jaha.
Som jag birthday.
Jaha.
บอกเพิ่นว่าวันเกิด
Vad ska vi göra?
Dricka. Sen gå puben, vet.
Mm.
เพิ่นว่าพวกเจ้าสิเฮ็ดหยังกัน ข้อยก็สิพากันดื่ม แล้วก็สิไปผับจักหน่อยซั่นตั๊ว
Mm.
ส่งดำตาข่ายอยู่ไสน้อ ชอบ <laughs> เอฟมาอยู่ไสน้อ ก็ไปหาชุดกันเด้อ สามชาติบ่เข้าผับจักเทื่อ สี่สาวสิลุยผับวันที่ 20 <laughs> บ่เสียจอย Jag vill inte få, jag vill inte få. <laughs> Sen snabbt. ฉันบ่อยากเมา ฉันบ่อยากเมา จอย มึงสิก่อนหมู่อีกแล้ว งาน ไปเฮ็ดบุญเสียดายจอยไปนำบ่ได้ เฮาไปแต่เช้าเนาะ เฮาสิไปถวายอาหาร คันเฮาไปยามแลงน่ะ หลังบ่าย 2 เฮาก็บ่อยากไป บ่ เฮาบ่ได้ถวายอาหารเช้า ขันโตกก็มาครบเบิดละค่ะ มันก็มีทั้งแบบบุบสลายมาแน่ เพิ่นก็พระอาจารย์เพิ่นก็ซ่อมเอา มันก็บุ้มเนาะ เป็นอลูมิเนียม สโกน
Nu var ni ju fulla allihop.
อ๋อ Måste.
Inte bara hon.
พู้นเด้ เข้าข้างอีจ่อยเมืองมาเด้อ พ้องว่า บ่แม่นแต่มึงเมาผู้เดียวดอก พวกมึงก็สิเมาคือกัน เอา ก็วันเขาไปผับบ่เมาก็หมาแหละเนาะ เจ็บ ย้อนกินเอ็นเนื้อข้างนี้ เหงือก มายำข้างนี้ โอ้ย ปานลงสีหัง
Va?
Tala om tandkött ont. Vänta komma till insidan inte bra. Gå inte bra efter jag tar bort han, de inte vanligt nu.
หลายเดือนแล้วแข้วออก เพราะมันยังใช้งานบ่ทันได้ดีเลย 4 månader va, efter jag har tagit bort.
Ja, kanske.
Det går inte så bra. Någonstans måste vänta lite. Det tandkött någonstans det bara tunn.
Jo, det kan ta
เหงือกมันยังปิดบ่สนิท
Det kan ta tid. Jag är lika här. Helvete. Ibland. Men nu har jag vänt mig så nu jag kan ju äta, jag äter ju hårdmackor och allting. Men var lite försiktig.
มาลุ้นกันแน่ว่ามื้อนี้สิได้กินไวน์หรือกาแฟ Tala om de tycker om. Förra veckan vi dricker Irish coffee. De säger bo bara toapojkjon, men jobbigt som fan, du gick, jag gick, de titta. Skål. เอฟซีมาเม้นไว้ในคลิปกินไอริชคอฟฟี่อาทิตย์ก่อนว่า อยู่นำกันสองคนคือจั่งยุ่งๆ เนาะ ก็จะได้กินไอริชคอฟฟี่แก้วหนึ่ง แม่น อยู่นำกันสองคนก็คือจั่งยุ่งคัก หาเหล้าก็หา ปีนหาแม่นสุดช่องเอาโลด เหล้าคริสต์มาสลูกก็มาไว้ให้แล้ว เหล้าฮ้อนน่ะ De äter jul i Fredrik hus eller?
Jag vet inte.
ไปกินคริสต์มาสอยู่บ้านหลานชายบ่ปีนี้
Jag misstänker att ett är Fredriks hus eller hos Susanna. Men det kanske blir vid Fredriks.
เฮ็ดกะแตงนี่คันใส่ไข่นำมันสิแซ่บ มันสิหอม ซอสมันนุ่ม นุ่มแล้วก็ข้น มันบ่ค่อยใหญ่ละมัก ถ้าเฮาใส่แต่วิปปิ้งครีมอย่างเดียว มันบ่ข้น กินง่ายขึ้นนะ แล้วโอเคเนาะ มันจะสว่าง
Nej, nej, det går bra.
ค่อยยกอย่าง
Jag har gjort hela tiden, det var inte så hett. Jag äter hela tiden, jag är lite försiktig till början.
Ja, här för mig, det är tunga. Känn blank. มันลวกลิ้นไปเนาะ ข้างหนึ่ง แว่นตามันคือแนมบ่ค่อยชัด ใส่ตอนเปิดเตาอบแล้วมัน อันควันมันถืก อายมันถืก เออ ร้านตัดแว่นอยู่พะเยาที่น้องต้นเขาไปตัด ร้านหมู่น้องต้นนะ ตัดดีดี ตัดดีกว่าอยู่นี่อีก เพราะว่าแม่น้อยใส่แล้วรู้สึกว่าโอเคกว่า ปีหน้าไปหาน้องต้นค่ะ สมบัติข่อยอยู่นำน้องต้น สิไปเอาสมบัติไปเคลียร์กันอยู่ น้องต้นถือสมบัติข่อยไว้เพียบเลยค่ะ โฉนงโฉนด แหวนพอกแหวนเพชรสารพัดอย่างได้อยู่นำน้องต้นนะ ขี้มันทิ้งไว้ให้อีก กองอยู่นำน้องต้นอีกเพียบ
Take sås.
Jag har sås också. Samma, men jag har inte bara ost. Allting samma, jag blandar sås samma allt på en gång. Men bara jag utan ost bara här.
Tycker det ser så torrt ut.
แน่
Nähä.
เพิ่นแนมเบิ่งว่ามันแห้ง เอาซอสอยู่ในของเพิ่น <laughs> Skål.
Skål.
มื้อนี้กินแตงก็บ่ได้ ยำบ่ได้ เจ็บเหงือก อันนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปจะยาว หลังจากกินข้าวแล้วสิกินเหล้าหรือสิกินไอริชคอฟฟี่ ลุ้นกันต่อพี่น้อง